สวัสดีครับ พบกับช่องหนึ่งหกสี่มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีข่าวคราวครับ เกี่ยวกับ สมาคมโรงงานน้ำตาลครับ มาแจ้งให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบครับ เนื่องด้วยครับ ทางสมาคมโรงงานน้ำตาลครับ ได้แจ้งว่ามี โรงงานน้ำตาลครับ อย่างน้อยสี่โรงงานครับทยอยปิด หีบแล้วครับ คือปิดรับซื้ออ้อยไปแล้วครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบข่าวแล้วครับ แต่ก็ยังมีหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบครับ ซึ่งผมจะขอแจ้งดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งโรงงานที่แจ้งปิดหีบคือหนึ่งครับผมโรงงานไทยรุ่งเรืองครับ จังหวัดสกลนครปิดไปแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมาครับ อันดับสองครับ อุตสาหกรรมน้ำตาลครับ ที เอ็น ครับ ที่ท่าหลวงครับ จะปิดวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ครับ ก็วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วครับ อันดับสามครับ สหเรืองครับ มุกดาหาร จะปิดวันที่สามมีนาคมครับ อีกไม่กี่วันนี้เองครับ ที่แจ้งมาอันดับที่สี่ก็เอราวัณครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ จะปิดวันที่ห้ามีนาคมหกแปดนี้ครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่อยู่ในละแวก แถบ ที่โรงงานน้ำตาลจะปิดก็เร่งตัดได้ครับผม เดี๋ยวจะส่ง อ้อยเข้าหีบน้ำตาลไม่ทันครับ จะทำให้ต้องเสียค่าขนส่งไปโรงงาน น้ำตาลที่ไกลกว่านั้นนี่ครับผม ซึ่งทางสมาคม โรงงานน้ำตาลครับ ได้แจ้งว่า เปิดหีบตั้งแต่วันที่หกครับธันวาหกเจ็ดครับ จนถึงวันนี้ครับยี่สิบห้า กุมภาก็เกือบเกือบสามเดือนนะครับ ก็ตามระเบียบครับ ตามราชกิจจานุเบกษาครับ ให้โรงงานน้ำตาลครับ ติดประกาศ โดยเปิดเผยนะครับณที่โรงงานของตนครับ แล้วก็สถาบันชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวข้องครับ ให้ติดป้ายไว้ครับไม่น้อยกว่าเจ็ดวันก่อนสิ้นสุดการปิดหีบอ้อยครับ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเกิดเราไปเห็น เขาติดป้ายครับ ว่าอีกเจ็ดวันจะปิดโรงงานน้ำตาลเราก็คิดว่าน่าจะหา คนงานตัดอ้อยไม่ทันครับ ถ้าอ้อยนอนเหลืออยู่ครับ อันนี้ผมเลยแจ้งให้พี่น้องพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบก่อนครับ ซึ่งทางสมาคมโรงงานน้ำตาลคาดว่า ในช่วงที่สิบถึงยี่สิบมีนาคมนี้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันครับผม จะมีโรงงานน้ำตาลอย่างน้อยครับสี่สิบห้าแห่งครับ จากทั่วประเทศมีห้าสิบแปดแห่งครับ จะมีสี่สิบห้าแห่งทยอยปิดครับ ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับปิดหีบอ้อยครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมี บริษัทหรือโรงงานน้ำตาลไหนบ้างครับที่ปิด ซึ่งเราก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรก็ติดตามข่าวสารด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดต่อรถตัดได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะตัดแป๊บเดียวครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีรถตัดยังใช้ เอ่อแรงงานคนตัดก็ ต้องรีบเร่งหน่อยนะครับเพราะว่า วันที่สิบถึงที่ยี่สิบมีนาคมนี้ก็อีกไม่กี่วันครับ ปิดตั้งสี่สิบห้าแห่ง ก็ต้องเร่งตัดหน่อยครับน่าเห็นใจครับเพราะว่าอ้อยไม่ได้เผาก็ตัดช้าครับช้าถึงช้ามากครับ น่าเห็นใจครับแต่ก็ต้องต้องเร่งครับ นั่นครับสิบถึงยี่สิบมีนาคมเนี่ยปิดเยอะเลยครับผมจะมีอีกไม่กี่โรงงานที่เปิดครับ ซึ่งผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบครับว่า ปีการผลิตหกเจ็ดหกแปดที่ผ่านมานี้ครับเออยังไม่ผ่านครับที่จะที่จะปิดหีบอ้อยเดือนมีนานะครับ ก็เกือบเกือบสามเดือนว่า มีอ้อยมหาศาลขนาดไหนครับซึ่งทางสมาคมโรงงานก็แจ้งว่ามีอ้อยเข้า หีบรวมครับเกือบเกือบสามเดือนก็ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดสิบสามล้านตันครับ ตีเป็นอ้อยสดซะประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าอ้อยสดเยอะอ้อยเผามีไม่เยอะนะครับ อ้อยสดยังเยอะนะครับ แต่เขาก็บอกมันสร้างปัญหา พี เอ็ม ครับ ซึ่งที่จริงมันก็ มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เป็น พี เอ็ม แต่เราก็เนาะไม่อยากจะโต้แย้งเรื่องนี้ครับเพราะมันเป็นประเด็นทำให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรลำบากเยอะเลยครับ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีอ้อยเข้าสู่โรงงานประมาณ แสนหนึ่งแสนสี่พันตันครับก็ถือว่าเยอะครับ ก็แจ้งให้พี่อ้อยพี่น้องทราบเป็นความรู้ครับ ยังไงอย่าลืมครับผมติดตามด้วยครับท่านที่ส่งโรงงานไหน หีบหีบอ้อยที่ท่านส่งโรงงานไหนก็ติดตามข่าวสารด้วยนะครับจะได้ตัดทันครับจะได้ไม่ทิ้งไว้ครับ วันนี้หนึ่งหกสี่มีเรื่องเล่าขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ